อานิสงส์ของการเข้าถึงพระรัตนตรัย จิตดวงใดก็ตามที่ระลึกถึงพระรัตนตรัยย้ำๆ ซ้ำๆ จนกระทั่งการระลึกนั้นติดแนบอยู่กับจิต จิตดวงนั้นจะมีกระแสพระรัตนตรัยรองรับในภพชาติที่ไม่ตกต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ ซึ่งจะได้รับภพชาติแห่งความเป็นมนุษย์กับเทวดาสลับกันไปอย่างนี้ตลอดหนึ่งแสนกัป จนกว่าจะประสบกับธรรมอันเป็นที่สิ้นทุกข์ในกัปที่หนึ่งแสนนั้น การที่จะประสบกับธรรมอันเป็นที่สิ้นทุกข์นั้น มีอยู่สองกรณี กรณีแรก เมื่อมีพระพุทธศาสนาปรากฏขึ้นในโลก ในกัปที่หนึ่งแสนนั้น จะได้ฟังธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า หรือจากพระอริยสงฆ์สาวก แล้วบรรลุธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ตั้งแต่ระดับพระโสดาบันขึ้นไป กรณีที่สอง หากไม่มีพระพุทธศาสนาอุบัติ หรือปรากฏขึ้นในโลก ก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เอง เพราะธรรมะจะเริ่มอำนวยผลแห่งการตรัสรู้ที่หนึ่งแสนกัปเป็นที่ตั้ง สำหรับผู้ที่ทำมาครบหนึ่งแสนกัป โอกาสจะบรรลุมรรคผลระดับโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี จนถึงอรหันต์ในชาตินี้ เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ขึ้นอยู่กับความภาคเพียร ความพยายาม ความอุตสาหะ และการสั่งสมกำลังแห่งอริยมรรคบนเส้นทางนี้ สำหรับระดับพระโสดาบันนั้น มีความปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องได้รับสุข ทุกข์ ในวัฏฏะอีกยืดยาวนาน โดยจะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ